เจนนี่BLACKPINK เป็นไอดอลที่ขึ้นชื่อเรื่องของความเฟี้ยวมากๆ ด้วยใบหน้าที่ค่อนข้างดูออกแนวจิกๆดุๆ บวกกับภาพลักษณ์ใน inner บนเวทียิ่งทำให้สาวเจนนี่ดูแซ่บเข้าไปใหญ่ แต่เธอคนนี้ก็มีมุมน่ารักน่ารักจนแฟนคลับต่างเรียกเธอว่ายายเคี้ยวเพราะอดที่จะเอ็นดูแก้มนุ่มของเธอไม่ได้ และเมื่อไม่นานมานี้นะคะ นิตยสาร Rolling Stone ได้ปล่อยบทสัมภาษณ์ของเจนนี่BLACKPINK ออกมา เกี่ยวกับความเข้าใจผิดของเธอ ซึ่งเจนนี่บอกว่าตอนเด็กๆคนชอบบอกบ่อยๆว่าฉันเป็นคนขี้อายเกินไป ไม่สดใสและไม่มี energy เพราะฉันอายแม้กระทั่งจะพูดคำว่าสวัสดี แต่ตอนนี้ฉันได้รู้แล้วว่าฉันต้องพูดมันออกมาบ้างไม่อย่างนั้นคนจะเข้าใจแบบผิดๆเลยออกมาจาก safe zone ตรงนั้น ตอนเป็นเด็กฝึกฉันมักจะได้ยินว่าทำไมเจนนี่ถึงชอบทำหน้าเหมือนไม่พอใจเลย ตอนนั้นมันทำร้ายความรู้สึกของฉันมาก ฉันไม่ได้ไม่พอใจ ฉันแค่อายเวลาต้องอยู่ต่อหน้าคนอื่น แต่แทนที่ฉันจะเจ็บปวดไปมากกว่านี้ ฉันเลือกที่จะยอมรับมัน และพยายามมากขึ้นกว่าเดิมในครั้งต่อไป